ค่ะโอรัน Omega Tea ค่ะวันนี้อ้นมีสูตรลดความอ้วนนะคะ ตัวใหม่มาแนะนำนะคะ จะดีกว่าตัวสูตรลดความอ้วนเดิม เนื่องจากว่าไม่ต้องทานอะไรที่ยุ่งยากหรือหลายตัวนะคะ ตัวนี้ซองเดียวจบเลยจะเป็นชาดาวอินคาสูตร 2 พาร์ทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีผสมเมล็ดแมงลักเข้าไปด้วยใน1ซองนะคะ ทานวันละซองโทษค่ะทาน1วันเนี่ยทานก่อนอาหารครั้งละ1ซองก็จะทานเช้าทานเย็นนะคะ ก่อนอาหาร วิธีการทานก็ง่ายๆนะคะ ก็ ฉีกซองนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมี เมล็ดแมงลักด้วย ก็จะเทเข้าไปเนาะจะสังเกตว่าจะมีเมล็ดแมงลัก เม็ดดำๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีชาดาวอินคาสูตร 2 1ซอง เทน้ำเข้าไปค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีเพื่อให้เมล็ดแมงลักเนี่ยได้พองตัวได้เต็มที่ก่อนนะคะ แล้วก็ ถึงจะ ทานได้นะคะ ตัวนี้ สรรพคุณของเมล็ดแมงลักเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ เป็น ยาระบายนะคะ ช่วยในเรื่องของขับถ่าย ช่วยทำให้อิ่มท้อง แล้วก็พอทำให้อิ่มท้องเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราลดความอยากของอาหาร ก็จะช่วยให้เราลดความอ้วนได้นะคะ แล้วก็ เมล็ดแมงลักเนี่ยจะมีตัวสังเกตว่า จะมีการพองตัวนะคะ จะเป็น เมือกเมือกเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะไปช่วยในเรื่องของ ชะล้างลำไส้นะคะ ในร่างกายของเรานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการระบาย ตัวนี้คือเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่ต้องการลดความอ้วนนะคะ แล้วก็ ไม่มีสารอันตรายใดๆนะคะ ในนี้ให้แนะนำให้ลูกค้าทานเช้าก่อนอาหาร แล้วก็เย็นก่อนอาหาร แต่ถ้าทานแล้วมีความรู้สึกว่า ขับถ่ายบ่อยนะคะ ก็ลองทานก่อนตอนเช้าแค่วันละครั้งพอนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนมาเป็น ทานเช้าทานเย็นนะคะ เพราะว่าการระบบขับถ่ายแต่ร่างกายคนเราแต่ละคนเนี่ยคือก็จะต่างกัน บางคนก็ ขับถ่ายได้ดี บางคนก็จะขับถ่ายยากนะคะ ตัวนี้มีลูกค้าทานเอาไปสั่งไปทานแล้วก็ เห็นผลกัน เยอะนะคะ ตัวนี้ เหมาะมาก ก็ในรีวิวของที่ร้านก็จะมีนะคะ อยู่ในเพจลูกค้าสามารถสอบถามหรือดูข้อมูลรีวิวได้ในเพจนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะคะ วันนี้ก็เลยมาแนะนำให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะคะชาดาวอินคาสูตร 2 พลัสตัวใหม่นะคะ สูตรลดความอ้วนค่ะ